คือเงียบแท้เนาะพากันเฮ็ดหยังเนาะฮะเนาะซุ่มกันอย่างนี้
มื้อนี้เขาซอยจุมื้อนี้
ซอยจุบ่
ซอยจุ
โอ
ขางัวขางัวขางัว
้
ขางัวหน่อย
ของงัวน้อย
ขางัวหน่อย
ฮะกำลังซอยพอดีเลย
ซอยจุ แนวแก่ข้าวของมี
อ๋อพูดอ่ะ คุณแน่ไว้แก้ข้าวก็มีอีก
อืม
บ้าวยังไงนี่
บ่าวเทพนิยมไทยเนาะ
โอ้บ่าวเทพนิยมไทยโอ้โหลืมชื่อแล้วบัดนี้ พูดนะพูดนะพูดนะ
อืม เนื้อโอ้นี่เด้งดึงเลย
เด้งดึบๆๆเลย
ครึ่งขาเนาะ
ขาใหม่ๆเลย
ขาไม่ไหม
อ๋อยกในแม่แนวแก้ข้าวอะนะ น้ำซาน้ำซา
น้ำปะนะ
น้ำปะนะ
น้ำยังก่อนนะ
น้ำปะนะ
น้ำปานะ หัว มีชื่อ
ลาบก้อยซอยจุมื้อน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
มีชื่อให้มันอีกบ่เนี่ย
ลาบก้อยซอยจุน้ำกันมื้อนี้
แนวแนวลงปอสัน
ฮะ
แนวลงปอสันเขาน้ำปะนะ
โอเคโอ้
อ๋อ
บัดนี้ยามมันคนกินธรรมดา ว่าน้ำ
รับ
เหล้าน้ำยา
รับชมรับฟังกันเด้อมื้อนี้มีงานบุญบ้านสวนบ่าวนครบ่าวเก้งเพิ่นจะซอยจุ
ห้องบ่ ห้องบ่คือกัน
ลาบก้อยซอยจุ อ่ะชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศรอบข้าง บ้านสวนนะครับ โอ้ยมื้อนี้ลมเย็นดีขนาดเลยมื้อนี้
โอ้ใครอยู่มันนี่บ่ฮ้อน
อ้าย ต้นมะพร้าวต้นหยังก็งาม เอา เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนปรุงแล้วก็กินแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับ
เนื้อสดขนาด
เนื้อสดขนาดบ่บ่เก่ง
เออยังติดมีดอยู่เลย
เฉยมึงดูมามึงดู
โอ้แดงงามเนาะ
ปอตุกตุก
ธรรมชาติเลย
เจ้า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 
บ่ธรรมชาติได้เพิ่งขายไหม
เออ ยังติดมีมีดอยู่เลยบ่น่ะ
โอ้ของแท้ครับของแท้
เนื้อสดมันสิเหนียวๆเลย ใส่จุ
เอาจะจุให้เบิ่งเนาะไปเนาะขั้นตอนเบาเก้งเพิ่นจะจุบาดนี้
โอ้พันลำพร้อม
ใส่ใส่ตับพร้อม
ใส่ตาพร้อม
พันลำพร้อม
อือหือของแก้ข้าวอยู่ไสเนาะบ่าวเทพ
หมดแล้วครับ
มันก็ซ่า
เมื่อล่ะ เออเอา
อืม
เป็นจังไดบ่าวเก้ง
หวานจ้วยเลย
หวานเจยได้
หวานเจี๊ยบว่ะ
หวานหนึ่งได้เนื้อไข่ไหมเนาะ
โอ้โห
ตับโคตรหวานเลย
สุดยอดสุดยอด จุจุจุบาดนี้สก้อยเนาะบาดนี้เนาะบาดนี้เนาะขั้นตอนสก้อยเนาะบาดนี้เนาะอ่าโอเคโอเค
จุจุใส่เพียบแบบเป็นน้ำเครื่องแบบ
โอ้ยกินบ่หยุดบ่เซาเลยบ่าวเก้งเนี่ยโอ้ย
ซอย
อ่าเบิ่งดูบาดนี้บ่าวนครสิ กินเบิ่งดูบาดนี้
มาคนเดียว
เอาเก้งไทยให้บ่าวนครนะเก้ง จับกล้องเนี่ยเอา บาดนี้บ่าวนครสิจุเด้อบาดนี้
เอา
จะพูดติวมันยัง
ไอ้ใส่ออมนี่
เอาสักติว
เลือกก่อนครับเฮ้ยไม่อยากมาต่ำโอเค
อ๋อ โอ้ หวานจ้วย
หวานเจี๊ยบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่มีหมูติเลยแซ่บขนาดบ่าวเก่ง
เออ
เยี่ยม ซอยจุลาบก้อย แจ๋ว
จูพี่น้อง